อยากทราบประเทศอะไรในโลกถือว่าเป็นประเทศที่มีจำนวนยี่ห้อรถยนต์จำหน่ายเยอะสุดมีความหลากหลายของรุ่นมากสุดอเมริกาไหมครับ
ครับ โอ้โห
ประเทศอะไรในโลกที่ถือว่ามีรถราคาถูกที่สุดเทียบกับรายได้ประชากร ยังใช่อเมริกาเหมือนเดิมไหมครับ หรือเป็นจีนครับ
ความจำนวนยี่ห้อรถที่จำหน่ายเยอะสุดและความหลากหลายของรุ่นมากที่สุดตอนนี้เราให้จีน
อืม อ่าจีน
อืม
จีนมีเป็นร้อยร้อยยี่ห้อเลยตอนนี้
เออนะ
ตาเหลือกเลยแต่ถามว่าราคารถถูกที่สุดเมื่อเทียบกับรายได้ประชากรอาจจะไม่ใช่อเมริกาละ เพราะตอนนี้ค่าเฉลี่ยของราคารถในอเมริกาเนี่ย ค่าเฉลี่ยจากทั้งตลาดตอนนี้มันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณคันละประมาณสัก สี่หมื่นห้าพัน เหรียญแล้ว
เอ
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่แบบสมัยก่อนแบบ
อ
สองหมื่น กว่าเหรียญก็ซื้อได้แล้วมันไม่ใช่แล้วสมัย ยี่สิบ กว่าปีก่อนมันไม่ใช่ละ
ครับ
แต่ถามว่าเป็นจีนไหมก็คงไม่ใช่
ค่าเฉลี่ยรถถูกสุดถ้าเทียบกับรายได้ประชากรอินเดียไหม
อืม
ไม่ใช่เอออินเดียแพง
ไม่ใช่ อ๋อเหรอ
อินเดียเนี่ยถือว่าคือรถน่ะแพงแต่รายได้ประชากรถูก
เออ อ๋
อืม
แต่ถ้าญี่ปุ่นก็เป็นไปได้
อ อ๋อ
อืม
แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยกว่าจะออกรถได้ราคาที่เห็นมึงบวกเพิ่มอีกประมาณอีกเกือบเกือบจะเกือบเกือบจะ
เหรอ
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยกว่าจะออก
อืม
อ่า
รถได้
อ่
ครับ
มันจะไม่ใช่ราคาที่เห็น
า นะฮะโอ้
ก็ประมาณนี้ฮะ